คลิปนี้แพรจะมาทำ how to แต่งหน้ากันน้ำรับสงกรานต์บวกกับรีวิวสินค้าแบบเรียวๆไปเลย ที่เขาว่าไม่หลุดไม่หลุด กันน้ำไม่ไหลแม้แต่น้อย มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่า รอดูกันได้เลยค่ะ
บอกตรงๆว่าก็มีหลุดนะจ๊ะ นี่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  สวัสดีค่ะ this is pear ค่ะ คลิปนี้นะคะแพรก็จะมาแต่งหน้ารับสงกรานต์แต่งหน้าแบบกันน้ำกันน้ำนะคะ เตรียมออกไปเล่นน้ำสงกรานต์แบบสวยไม่มีสะดุด อันนี้เห็นสีผมแพรก็แบบอ้าวทำไมสีผมเปลี่ยนก็แอบทำสีผมมานะคะ ไม่ได้ทำหรอกอันนี้คือแค่กัดนะคะ กัด2รอบไม่ได้ลงสีอะไรเลย เพราะว่าพอกัด2รอบเสร็จแล้วผมพังจ้าก็เลยแบบพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆนะคะ ที่แพรซื้อมาเนี่ยก็จะแบบมีซื้อใหม่บ้างนะคะ แต่ว่าแต่ละอย่างก็คือราคาไม่แพงซื้อแบบซองๆอะไรมาใช้ เพราะว่าเดี๋ยวพอหมดสงกรานต์เราก็อาจจะไม่ได้ใช้แล้วไม่ได้กันนมกันน้ำอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ประยุกต์กับของที่มีอยู่แล้วบ้างกับของที่ซื้อใหม่นะคะ ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดโอเคค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวแพรจะลงกันแดดก่อนนี่เลย เดี๋ยวแพรจะใช้กันแดดของ Biore นะคะ Aqua Rich สูตรนี้ อันนี้ก็คือเป็นกันแดดที่เขาก็บอกเลยว่าของฉันกันน้ำนะคะเธอ เราก็ต้องมาใช้กัน แล้วก็เนื้อของกันแดดเนี่ยมันมีความแบบบางเบาอะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราแต่งหน้าแล้วอะคือเราจะต้องลงอะไรให้มันแบบมีความแบบปึกติดทนใช่ปะมันก็ต้องการแบบกันแดดที่มีความกันน้ำนะคะบอกเลยว่าจะไปเล่นสงกรานต์เนี่ยไม่ว่าจะกลางวันกลางคืนอะไรใดๆก็คือทากันแดดด้วยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทารองพื้นกัน รองพื้นนะคะ แพรก็ซื้อมาทั้งหมด 3 แบรนด์นะ ที่ดูแบบว่ามีความกันนงกันน้ำนะคะ 2 อันนี้คือซื้อมาจากเซเว่น อันนี้นะคะ Merrezca คือซื้อมาจาก Eve and Boy เพราะว่าในเซเว่นหาไม่เจอก็เลยไปหาซื้อใน Eve and Boy มานะคะ แพรลองทำการ test หมดแล้วนะคะว่าอะไรมันปกปิดดีบ้างอะไรกันน้ำดีบ้างนะคะ ก็สรุปว่าคือดีทั้งหมดเลย แต่ว่าไอตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้แบบเขียนเน้นนะเขาไม่ได้เขียนเน้นว่าตัวนางเนี่ยคือกันน้ำเพราะฉะนั้นแพรก็จะไม่หยิบมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้น 2 แบรนด์ที่เข้าตากรรมการในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่เลย Foundation ของ Sola แล้วก็เป็น Foundation ของ Merrezca นะคะ ของ Merrezca เนี่ยทุกคนมี 3 เบอร์นะคะ ก็จะมีสำหรับผิว 2 สี ผิวขาวเหลือง แล้วก็ผิวขาวที่แบบทำเป็นสีชมพูก็น่าจะสำหรับขาวอมชมพูอะไรอย่างนี้ละเนาะ เดี๋ยวแพรลองสวอชให้ดูไหม แต่วันนี้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าเกิดแบบเป็นการแต่งหน้าสไตล์แพรนะคะ แล้วก็เป็นการแบบ test การปกปิดติดทนอะไร blah ๆเนี่ย เดี๋ยวแพรจะใช้ Sola ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะใช้ Merrezca สีขาวเหลืองฝั่งนี้ ก็จะได้ดับทาให้ทุกคนดูไปเลยว่ามันแบบเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะป้ายๆไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะแบบเกลี่ยทีเดียวเลย <laughs> เยอะเยอะเยอะ ลืมไปว่าทาแค่ข้างเดียว ลงซะเยอะเลย อ่ะ เดี๋ยวจะลองบิวเพิ่มนะคะ บริเวณรอยสิวต่างๆ ดูซิว่า Merrezca จะปิดหมดไหมนะ นี่ก็ปิดได้แต่ว่าก็ยังไม่หมด เดี๋ยวต่อไปนะคะ อีกข้างหนึ่ง Sola ของ Sola จะมีความแบบ เข้มกว่าหน่อยเนาะ เข้มกว่า Merrezca เบอร์ขาวเหลืองนะคะ เนื้อของ Sola เนี่ยเวลาทาไปแล้วรู้สึกมีความเป็นน้ำๆมากกว่า เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยของเขาเป็นรองพื้นสูตรน้ำเนาะ มันก็จะดูมีความแบบดูฉ่ำๆน้ำนะคะ อุ้ย ตรงหน้าผากก็คือข้างที่เป็น Sola นี่ปกปิดรอยสิวได้อยู่นะทุกคน แล้วฝั่งที่เป็น Sola เนี่ยรู้สึกว่ามีความแบบบางเบามากกว่า Sola ก็ปกปิดได้ประมาณนี้นะ ก็ยังมองเห็นรอยสิวอยู่ประปรายนะคะ พอๆกัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้คอนซีลเลอร์ของ Baby Bright อันนี้คือแพรก็แกะมาแล้วนะ นี่เขาบอกเลยว่าของเขาเนี่ยกันน้ำแน่นอนจ้ะเธอ อันนี้คือแพรซื้อมาจากเซเว่นนะ ตัวนี้จริงๆแพรเคยใช้แล้วแหละ เคยใช้ตอนที่แบบแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นจำได้ปะ ก็คือมีความปกปิดก็แบบโอเคนะคะ เดี๋ยวแพรจะทาทิ้งไว้บริเวณแบบตรงรอยสิวที่มันชัดๆนะคะ ปึ๊บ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 ก็ใต้ตาด้วย <laughs> อันนี้ก็คือแบบจะเอาคอนซีลเลอร์มาทำเป็นรองพื้นไปแล้วแหละ คอนซีลเลอร์ Baby Bright คือให้ผ่านค่ะ เพราะว่าเห็นปะปิดใต้ตาแบบเนียนเลย ปิดรอยสิวก็ได้เลิศ การ contour เนี่ยวันนี้แพทจะไม่ได้ใช้แค่เฉพาะแบบฝุ่นนะคะ เพราะว่าต้องใช้แบบครีมด้วยเพื่อเป็นการให้มันติดทนเป็นพิเศษ แต่ว่าแบรนด์ Fenty Beauty เนี่ยของแม่ริฮันน่านะคะเขาก็ไม่ได้บอกนะว่ามันกันน้ำแต่ว่าถ้าใช้แบบครีมมันก็จะมีความติดทนมากกว่านะคะแบบพอ ตรงนี้เนาะกรอบหน้าต่างๆนะคะ ใช้ไม่เป็นหรอกปกติของครีม นี่คือซื้อมาแบบใช้แทบแค่อยู่แบบไม่กี่ครั้ง ซื้อมาตั้งนานแล้วอะคือไม่ค่อยใช้ปกติใช้แต่แบบฝุ่นนะคะ เวรและถ้าหน้าเลอะทำไง แล้วก็เดี๋ยวแพทจะใช้พับจุ๋มจิ๋มอย่างนี้นะคะ เอามา blend ต่อไปนะคะแพรก็จะใช้ Baby Bright ตัวนี้นะคะเป็น Lip and Cheek ปึ๊บปึ๊บไปที่แก้มอย่างนี้คืออันเนี้ยอุ๊ยแต่ละเข้มเวอร์บริเวณที่ปัดนะคะแพรก็จะปัดแบบว่าเฉียงขึ้นอย่างนี้นิดนึงนะต่อไปนะคะนี่เลยเป็น Eyeshadow แบบเนื้อครีมวันนี้แพรจะแต่งหน้าโทนแบบส้มๆนะคะ ทาทีละข้างแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราแบบ มันต้องหลับตา ก็นี่เลยใช้นิ้วนะคะ แทบๆไป อุ๊ยสีสวยนะ เดี๋ยวแพรก็จะใช้แป้งของ Q Press ตัวนี้นะคะแพรใช้สีม่วงรุ่นนี้ก็คือมีความติดทนคุมมันกันน้ำกันเหงื่อแพรก็จะเอาพับของเขาเนี่ยแหละมาแตะๆนะคะแล้วก็แบบ blend ตรงมือนิดนึงเพื่อไม่ให้มันแบบเป็นฝุ่นเป็นก้อนนะคะแล้วค่อยเอามา tap ที่หน้า ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันแพรจะใช้ palette นี่เลยของ Blow It นะคะของพี่น้องชาดนะทุกคนเป็นแบบที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นนะคะจะมีด้านที่เป็นแบบอย่างนี้กับด้านที่เป็นอันนี้เดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้นะคะเอามาเขียนคิ้วอันนี้ตรงกล่องเขาเขียนว่ากันน้ำนะทุกคน ก็เอามาเขียนคิ้วกันจ้าอุ้ย สีมีความติดชัดอยู่นี่เงียบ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  ต่อไปนะคะมาปัดมาสคาร่าคิ้วกันแพรจะใช้ของ Browit นะคะของพี่น้องฉัดเหมือนเดิมสีนี้เป็นเบอร์ 2 นะคะ Dark Caramel Waterproof นะคะก็จะเป็นแบบหัวแปรงอย่างนี้ คิ้วฟูมากแม่ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวแพรจะใช้ palette เดิมของ Browit อันเนี้ยใช้สีนี้เลยสีน้ำตาลอ่อนนะคะเอามาแบบปัด shading จมูกนะคะอีกหนึ่งรอบแต่ว่าสีมันค่อนข้างเข้มแพรก็เลยจะต้องปัดแล้วก็มาแบบ แอบ blend ออกที่มือก่อนที่จะมาแตะที่หน้านะคะ ต่อไปนะคะ Eyeshadow เดี๋ยวก็จะใช้ของ Browit เหมือนเดิมนะคะสีนี้เป็นสี Expensive Nude นะคะเดี๋ยวแพรจะใช้สี นี้นะคะทาทั่วเปลือกตา สีนี้ ก็คือแบบเอามาทับไอ eyeshadow เมื่อกี้ไปสักหน่อยนะคะแต่ว่าแบบไม่ต้องไปเปลี่ยนสีมันมากเท่าไหร่เพราะว่าจริงๆแบบสีพีชเมื่อกี้ก็คือสวยแล้วแต่ว่าแพรอยากได้ความแบบดูแน่นปึ๊กกว่าเดิม ต่อไปนะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้สีนี้ คือแพรจะเอามาเติมแบบว่าบริเวณเบ้าแล้วก็หางตานิดนึง ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าแค่นี้จริงๆ แค่นี้คือตาสวยตึบแล้วอะ คือแบบแน่นปึ๊กสวยเวอร์แล้ว เอามาแค่เติมแบบนิดหน่อย ให้ตาดูมีมิติมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวแพรจะกลับมาใช้สีนี้นะคะ เอานิ้วจิ้มแล้วก็เติมใต้ตาไปหน่อยนึง ตรงนี้ใต้ตาหัวตานะคะ ให้มันมีความแบบวิงวิงแล้วเดี๋ยวแพรจะเอาสีนี้จาก palette นี้นะคะ เอามาเขียนเติมอย่างนี้ Dolly Eye จ้ะแพรกับ Dolly Eye เท่ากับของคู่กัน แล้วก็ต่อไปนะคะ waterproof อีกเช่นกัน อันนี้ซื้อจากเซเว่นเนาะ ของ Browit อีกแล้ว คลิปนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีหลักอย่าง Browit นะคะ ไม่ใช่จ้ะ <laughs> ซื้อเอง อันนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะใช้ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นดินสออย่างนี้นะคะ inliner ชึบชึบอย่างนี้นะคะ ก็เอามาเขียนเป็น inliner นั่นแหละ ต่อไปค่ะ อายไลเนอร์นะคะ แล้วก็เอามาเขียนทับเส้นอายไลเนอร์เมื่อสักครู่เลยนะคะ ต่อไปใกล้เสร็จละ มาปัดมาสคาร่ากันนะคะ เดี๋ยวดัดขนตาก่อน มาสคาร่านะคะ ก็จะใช้ของพี่น้องชายเช่นกัน waterproof นะคะ ติดทนยาวนาน อุ้ยมาสคาร่าเขาจะเป็นแบบ หัวแปรงอย่างนี้นะคะ ทุกคนขนตาอีกข้างนึงอ่ะ ขอส่งลูกรักเข้าประกวดได้ไหม Clio นะคะ ตัวนี้มันติดทนยาวนานมากๆเหมือนกันนะ คือแบบว่าใช้ Makeup Remover ธรรมดายังไม่ออกเลยอะต้องใช้แบบสำหรับลบมาสคาร่าเท่านั้น แล้วต้องถูเยอะมากกว่าจะออก เดี๋ยวแพรจะลองเอามาทาให้ดูนะคะว่าเผื่อใครที่เคยซื้อตามแพรแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมีตัวนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้เอามาใช้ อันนี้แพรจะเอามาลองเหมือนกันไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ สีแก้มที่จะใช้นะคะก็คือเป็น 4U2 เบอร์นี้ อันนี้คือไม่ได้กันน้ำอะไรหรอก แต่ว่าสีมันเหมาะที่จะใช้กับลุคนี้นะคะ ดูสีเข้ากัน ก็มาปัดซ้ำตรง ที่เราปัดแก้มไป ตอนแรกนะคะ ส่วนไฮไลท์นะคะ ไม่มีไฮไลท์อันไหนที่แบบกันน้ำให้ซื้อเลย ก็เลยใช้อันที่มีอยู่นะคะ เป็นของ Clio แทเดน สุดท้ายแล้วปาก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 ใช้ Baby Bright เมื่อสักครู่นะคะทุกคน เสร็จจ้า finish look นี่ก็คือ finish look ของแพรนะคะ กับลุคแต่งหน้ากันน้ำสงกรานต์ที่ไม่รู้ว่ากันน้ำได้จริงหรือเปล่านะ เดี๋ยวจะไปลอง test ให้ดูในห้องน้ำนะคะ อ่ะเมื่อสักครู่นะคะ หลังจากที่แพรลองเอาน้ำสาดราดอะไรเรียบร้อย แพรก็มานั่งรอให้หน้าแห้งตอนนี้คือหน้าแห้งสนิทเลยนะ ยังไม่หลุดยังไม่หลุดยังอยู่อยู่นะคะ แต่ข้างนี้ก็คือตรงรอยสิวเริ่มละ เดี๋ยวแพรจะไปเอาน้ำสาดหน้ารอบสอง เดี๋ยวแพรจะลองเอากระดาษมาซับให้ดูนะคะ ว่ามันจะมีอะไรหลุดติดมาไหม หน้าอย่างอื่นคือไม่มีอะไรหลุดติดมาเลยนอกจากลิปสติก ว้าวทุกคนมันยังแบบใสแหนวอยู่เลยอะดูดิ ตรงตาเนี่ยสีอาจจะแบบมีหายไปบ้างแต่อายไลเนอร์ไม่ลบเนี่ยลองเอานิ้วมาแบบถูๆอายไลเนอร์ยังอยู่อะมาสคาร่านะคะเฮ้ยคือใต้ตาแพรอะไม่แพนด้าเลยสองข้างเลย inliner ของพี่น้องฉัดคือเลิศมากทุกคน inliner มันไม่ไหลเป็นแบบแพนด้าลงมานี่ขนาดแบบเมื่อกี้ แพรน้ำเข้าตาแล้วก็เห็นปะเนี่ยดูดิตาแดงไปแล้วอะน้ำเข้าตาแต่ว่าใดๆคือ inliner ไม่ไหลเป็นแพนด้าอันนี้ผ่านไปซื้อมาใช้ตามกันได้เลยนะคะตรงจมูกคือ หลุดหน่อยเดียวอะหลุดน้อยมากอะดูดิ ลองเอามือถูๆออก ว้าว ตรงแก้มข้างนี้ก็คืออ่ะบอกตรงๆว่าก็มีหลุดนะจ๊ะนี่เห็นปะรอยสิวอะไรก็คือแบบแผลมมานิดนึงแต่ว่าดูก็ยังสวยอยู่อะแล้วก็ข้างนี้นะคะข้างนี้ก็มีหลุดนะตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เห็นปะ ปากยังอยู่คิ้วไม่หายด้วย เนี่ยดูขนคิ้วข้างนี้ น้องยังตั้งแบบ hello อยู่เลยอะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย